สวัสดีครับ เรียนรู้กับครูพลกิจนะครับ มาพูดถึง ตั้ง Font นะครับ อย่างง่าย ๆนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากสำหรับคนที่ รู้แล้วนะครับ แต่เป็นอะไรที่สับสนนะครับสำหรับคนที่ อ่านน้อยสักนิดนึงนะครับวันนี้เราจะ เกี่ยวกับ การติดตั้ง Font นะครับไม่รอช้า เราจะหา Font ก่อนครับ เบราว์เซอร์นะครับจะใช้ Google Chrome ก็ได้นะ ถนัดเลยครับ แต่วันนี้ขอใช้ Google Chrome นะครับ พอดีใช้สองจอนะครับ นิดนึงนะครับ หาครับ ใช้คำว่า ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด Font ไทยนะครับ ทีนี้เราจะใช้เว็บไซต์ ของ font dot com นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาที่เว็บไซต์ของ font dot com นะครับ ก็จะมี Font เยอะแยะไปหมดเลยครับ สวยๆนะครับ อ่า ในที่นี้ ใช้ Font บางน้ำผึ้งนี่แหละครับ ถ้าเราสนใจก็ดาวน์โหลดได้ เดียวกันเลยครับ ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ที่ Font บางน้ำผึ้งนะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับให้เราดู นี่ครับ เป็นรูปแบบสวยๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาคลิกที่ดาวน์โหลดครับ นี่ครับ ดาวน์โหลดมา ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดครับ จะเป็นไฟล์ zip นะครับ ซึ่งก็สะดวกในการใช้งานนะครับ อันนี้ที่นี้ผม ขอ โฟลเดอร์ใหม่ใน ดีแล้วกัน หลังจากนั้นครับเราก็นำไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ ก็เซฟเลยครับ เซฟแล้วครับ ไปดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ก็คลิกที่ บริเวณนี้นะครับ แดงในโฟลเดอร์นะครับ Font ที่อยู่ข้างในโฟลเดอร์ที่เรา สร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คลิกขวาครับเลือก extract here เพื่อที่จะแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ zip ออกมานะครับ ก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ Font แบบนี้ครับ นี่มี read ให้เราอ่านด้วยแต่ว่า นี่เลยนะครับ การติดตั้ง Font แบบง่ายๆนะครับ เป็นแบบวิธีลัดไปเลยนะครับ ก็คือคลิกขวาที่ Font ที่เราต้องการนำไปติดตั้งครับ Font บางน้ำเลือก copy ครับ Copy แล้วนะครับ ที่ Drive C ครับ ช้าๆนะครับ ไปเลือกโฟลเดอร์ครับ โฟลเดอร์ Windows ครับ โฟลเดอร์ Windows นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เลือกโฟลเดอร์ ครับ S ครับ ก็ ไปครับ ครับผม คลิกขวาบริเวณช่องว่างนะครับ อยากทับแบบนี้นะครับไม่ได้นะครับ คลิกบริเวณช่องว่างก็คือช่องแบบนี้ครับ กับไอคอนตัวอื่นนะครับ ก็คลิกที่ ได้เลยครับ แล้วครับตอนนี้ ได้ถูกวางลงไปในนี้แล้ว ทีนี้เราจะรู้ว่ามัน ยังไง ก็ ง่ายๆเลยครับ เราจะใช้ โปรแกรม Microsoft Word นะครับ ก็ไปที่ Start เลือก Microsoft Word ที่นี้นะครับเราก็ ลองพิมพ์นะครับ เลือก Font ก่อนนะครับ น้ำผึ้งนะครับ บางน้ำผึ้ง บางน้ำผึ้งนะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ดู ภาษาไทย นะครับ Font บางน้ำผึ้งมาแล้วนะครับ ผึ้งก็คีย์เลือกครับ ขนาดตัวหนังสือก็ขยายได้นะครับ ขยายได้ เราก็ ดีมาก งานเสร็จเรียบร้อยครับ ในการติดครั้งนี้ นะครับ การใช้ เป็นคลิปง่ายๆนะครับของ Windows หรือโปรแกรม ง่ายๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ